เคยลองมองสวนในโรงเรียนแล้ว คิดไหมครับว่าจริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นเหมือน
ตำราเล่มใหญ่ที่ไม่มีวันอ่านจบ
ใช่เลยครับคำถามคือ แล้วเราจะอ่านมันยังไง พืชพันธุ์รอบตัวเราที่เราเห็นจนชินตาเนี่ย จริง ๆ แล้วมันเป็นได้มากกว่าแค่ของตกแต่งสีเขียวๆหรือเปล่า
อืม
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังโครงการที่น่าสนใจมากๆ โครงการหนึ่งครับ นั่นคือ สวนพฤกษศาสตร์ โรงเรียนอพสธ ซึ่งเป็นโครงการในพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เราจะมาดูกันว่า โครงการนี้มีกระบวนการยังไง ในการเปลี่ยนพื้นที่สีเขียวธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นคลังความรู้ที่มีชีวิตขึ้นมาจริง
ใช่เลยค่ะ และต้องบอกว่าหัวใจของโครงการนี้มันมันลึกซึ้งกว่าแค่การปลูกต้นไม้ให้เยอะขึ้นมากๆ แต่มันคือการวางกระบวนการเรียนรู้ผ่าน ห้า องค์ประกอบที่เชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบเลยค่ะ
ๆ ครับ
ตั้งแต่การทำความรู้จักพืชแต่ละต้นแบบลงลึก ไปจนถึงการสร้างสรรค์นวัตกรรมจากสิ่งที่เราเรียนรู้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆ แกะดูกันไปทีละองค์ประกอบค่ะ
อิดทุกอย่างหลังจากนั้นก็จะเพี้ยนไปหมดเลย นั่นก็คือการทำความรู้จักชื่อของต้นไม้แต่ละต้นให้ถูกต้องแม่นยำที่สุดก่อน
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ
ซึ่งขั้นตอนของเขาก็น่าสนใจนะครับ คือไม่ได้บอกว่าเอาละทั้งโรงเรียนมาทำพร้อมกันเลย
ใช่ค่ะ ไม่ใช่
ใช่แบบนั้น แต่จะเริ่มจากการกำหนดพื้นที่ศึกษาเล็กๆก่อน อาจจะเป็นแค่หย่อมสวนหน้าอาคารเรียน แล้วก็เดินสำรวจติดป้ายรหัสชั่วคราวเอาไว้ แล้วก็ทำสิ่งที่เรียกว่าสัมมโนประครัวพันไม้
<laughs> ฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ
ชื่อดูทางการมาก แต่จริง ๆ แล้วมันคือการทำแผนที่ต้นไม้ดีๆ นี่เองค่ะ เพื่อให้รู้พิกัดที่แน่นอนว่าต้นไม้รหัสนี้อยู่ตรงไหนของพื้นที่ที่เราศึกษา
อ๋อครับ จากนั้นกระบวนการที่เป็นหัวใจจริงๆ ก็จะเริ่มขึ้น คือการสืบค้นข้อมูล ซึ่งต้องหาทั้งชื่อพื้นเมืองที่ชาวบ้านเรียกกัน ชื่อวิทยาศาสตร์ที่ถูกต้องตามหลักสากล ไปจนถึงลักษณะเด่นต่างๆ และสุดท้ายคือการทำป้ายชื่อถาวรที่ได้มาตรฐานของอพสธ ซึ่งต้องมีข้อมูลครบถ้วน ทั้งชื่อสามัญ ชื่อวิทยาศาสตร์ ชื่อวง และที่สำคัญคือประโยชน์ของพืชชนิดนั้นๆ
พอพูดถึงป้ายชื่อผมนึกภาพออกเลยครับ ที่เห็นตามโรงเรียนหรือตามสวนสาธารณะ แต่ในเอกสารชี้ให้เห็นจุดที่น่าสนใจมาก คือข้อผิดพลาดที่เจอบ่อยๆ
ค่ะ
เช่นการตอกตะปูยึดป้ายชื่อเข้ากับเนื้อไม้โดยตรงทำไมถึงบอกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ล่ะครับ ก็ดูเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนี่
นั่นเป็นกับดักที่หลายคนตกหล่มเลยค่ะ การตอกตะปูเข้าไปตรงๆ มันคือการสร้างบาดแผลให้ต้นไม้
อ๋อ
ใช่ค่ะ มันเปิดโอกาสให้เชื้อโรคหรือแมลงเข้าไปทำลายได้ง่าย ซึ่งมันขัดกับหลักการพื้นฐานของการอนุรักษ์เลย
ครับ
เออจริงๆ ไม่ใช่แค่ทำให้เสร็จๆไป
โอ้โห โอเค พอเรารู้จักเพื่อนเก่าในบ้านเราอย่างดีแล้วจากการติดกระดุมเม็ดแรก แต่บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าบ้านเรายังดูโล่งๆไปหน่อย
สมาชิกยังไม่หลากหลายพอ
ใช่ครับ องค์ประกอบที่ สอง เลยเข้ามาตอบโจทย์นี้คือ การรวบรวมพันไม้เข้าปลูก ซึ่งผมเดาว่าเป้าหมายหลักก็คงเป็นการเพิ่มจำนวนต้นไม้ให้เยอะที่สุด แล้วก็ต้องดูแลให้รอดให้ได้มากที่สุดใช่ไหมครับ
นั่นเป็นความเข้าใจที่สมเหตุสมผลมากค่ะ และเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่มักจะคิด แต่จริงๆ แล้วหัวใจสำคัญขององค์ประกอบนี้กลับไม่ใช่เรื่องอัตราการรอดของต้นไม้เป็นหลักค่ะ
อ้าวเหรอครับ
สิ่งที่โครงการให้ความสำคัญมากกว่าคือ นักเรียนได้เรียนรู้อะไรจากกระบวนการปลูกต่างหาก
หมายความว่ายังไงครับ
พูดง่ายๆ คือ ต้นไม้ที่ตายไป แต่มีบันทึกการดูแลอย่างละเอียดว่าทำไมถึงตาย มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้าง อาจจะมีคุณค่าในเชิงการเรียนรู้มากกว่าต้นไม้ที่รอดแต่ไม่มีข้อมูลอะไรเลยก็ได้
อะไรนะครับ นี่เป็นมุมที่น่าประหลาดใจมากเลย ปกติเราจะมองว่าปลูกแล้วตายคือล้มเหลว แต่นี่คือการมองว่าความล้มเหลวก็เป็นข้อมูลที่สำคัญเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะเป้าหมายคือการสร้างนักเรียนให้เป็นนักสังเกตการณ์เป็นนักวิทยาศาสตร์ตัวน้อย กระบวนการนี้จึงเน้นเรื่องการบันทึกการเปลี่ยนแปลงมากๆ ต้องจดเลยว่าปลูกเมื่อไหร่ เริ่มแตกใบอ่อนตอนไหน มีแมลงอะไรมากินใบบ้าง สภาพดินฟ้าอากาศเป็นยังไง
อ๋อ
ข้อมูลเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้แหละค่ะ ที่มันคือองค์ความรู้ที่มีชีวิต
ครับ
และอีกประเด็นที่สำคัญมากคือ โครงการนี้ไม่ได้เน้นให้ไปหาไม้ดอกไม้ประดับสวยๆ จากตลาดต้นไม้มาปลูกนะคะ
อืม
แต่จะเน้นการนำพันไม้ท้องถิ่นที่อาจจะถูกลืม หรือใกล้จะหายไปจากชุมชน กลับเข้ามาอนุรักษ์ในโรงเรียน มันเลยเป็นการสร้างแหล่งพันธุกรรมขนาดเล็กที่มีคุณค่าขึ้นมาในพื้นที่ของตัวเอง
แล้วก็มีไอเดียหนึ่งที่ผมว่าน่ารักมาก คือการมอบหมายให้นักเรียนแต่ละคนเป็นเจ้าของต้นไม้
ใช่ค่ะ
มันคงสร้างความรู้สึกรับผิดชอบที่แตกต่างจากการที่ครูสั่งให้ทุกคนช่วยกันรดน้ำต้นไม้มากเลยนะครับ
แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ พอเป็นต้นไม้ของฉัน ความใส่ใจมันมาเต็มร้อยเลย มันคือการสร้างความผูกพันในระดับบุคคล ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการอนุรักษ์ในระยะยาวค่ะ
หลังจากที่เราทำความรู้จักเพื่อนเก่า ต้อนรับเพื่อนใหม่เข้าบ้านแล้ว ตอนนี้สวนของเราก็พร้อมแล้ว ทีนี้ก็มาถึงส่วนที่ผมว่ามันเหมือนการสวมบทเป็นนักสืบเลยครับ
นักสืบพฤกษศาสตร์
ใช่ครับ คือองค์ประกอบที่ สาม การศึกษาข้อมูลเชิงลึก หรือการทำความรู้จักตัวตนที่แท้จริงของต้นไม้แต่ละต้น มันไม่ใช่แค่การรู้ชื่อแล้ว แต่คือการพยายามหาคำตอบว่า พืชต้นนี้กำลังบอกอะไรเราผ่านลักษณะต่างๆของมัน
ถูกต้องค่ะ นี่คือขั้นตอนของการลงลึกในรายละเอียดทางวิทยาศาสตร์อย่างแท้จริง ซึ่งจะมีแบบฟอร์มที่เรียกว่ากเจ็ด ศูนย์ศูนย์สาม เป็นเหมือนไกด์นำทางให้นักสืบตัวน้อยของเราค่ะ
ครับ
โดยจะแบ่งการศึกษาเป็น สาม มิติหลักๆ มิติแรกคือกายภาพ ก็คือการดูรูปลักษณ์ภายนอกทั้งหมด มีการวัดขนาดส่วนต่างๆ การบรรยายลักษณะสี กลิ่น รสชาติ และส่วนที่สำคัญมากคือการวาดภาพลายเส้นทางพฤกษศาสตร์
อืม
มิติที่ สอง คือชีวภาพ เป็นการติดตามดูวงจรชีวิต การเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลต่างๆ และมิติสุดท้ายคือเคมีและสรรพคุณ ซึ่งจะเน้นไปที่การศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่นว่าคนเฒ่าคนแก่เขาใช้พืชชนิดนี้ทำอะไรกันบ้าง
ผมขอเจาะเรื่องการวาดภาพลายเส้นทางพฤกษศาสตร์ หรือ scientific illustration หน่อยครับ เพราะในข้อมูลบอกว่ามันไม่ใช่งานศิลปะ
ไม่ใช่ค่ะ
แต่คือการบันทึกข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ แล้วมันต่างจากการวาดรูปสวยๆทั่วไปยังไงครับ ผมเห็นมีเทคนิคที่เรียกว่า stippling หรือการใช้จุดแทนการแรงเงาด้วย
อืม
มันดูจะยุ่งยากและใช้เวลานานมาก ทำไมต้องทำขนาดนั้นด้วยครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เหตุผลที่ต้องใช้เทคนิคเฉพาะแบบนี้ก็เพื่อขจัดความเป็นอัตวิสัยหรือความรู้สึกส่วนตัวของผู้วาดออกไปให้ได้มากที่สุดค่ะ
อ๋อ
การแรงเงาด้วยดินสอเนี่ยความหนักเบาของเส้นมันขึ้นอยู่กับอารมณ์และมุมมองของคนวาดได้ แต่จุดมันคือจุดค่ะ มันเป็นข้อมูลที่ตรงไปตรงมามากกว่าค่ะ
ครับ
บริเวณที่สีเข้มก็แค่จุดให้ถี่ขึ้น บริเวณที่สว่างก็จุดให้ห่างออกไป มันเปลี่ยนภาพวาดให้กลายเป็นชุดข้อมูลที่เที่ยงตรง อีกกฎที่สำคัญมากคือกฎ หนึ่งจุดหนึ่ง หมายความว่าถ้าใบไม้จริงยาว สิบ เซนติเมตร ในกระดาษก็ต้องวาดให้ยาว สิบ เซนติเมตรเป๊ะๆ มันคือการสร้างสำเนาที่แม่นยำที่สุดเท่าที่จะทำได้
และมีคำพูดหนึ่งในเอกสารที่ผมอ่านแล้วชอบมากเลย เขาบอกว่า ถ้าใบมีรอยแมลงแทะ เราก็วาดรอยแทะครับ เพราะนี่คือบัตรประชาชนของต้นไม้ต้นนี้ณเวลานั้น
ใช่ค่ะ
อันนี้คือสุดยอดเลยนะครับ มันคือการบันทึกความจริงแบบไม่ปรุงแต่งจริง
ใช่เลยค่ะ นั่นคือหัวใจของมันเลย เราไม่ได้วาดภาพในอุดมคติ แต่เรากำลังบันทึกหลักฐาน และนอกจากภาพวาดแล้วยังมีอีกกระบวนการหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือการทำตัวอย่างพันไม้แห้ง หรือที่เรียกกันในวงการว่า herbarium
ๆ Herbarium
ซึ่งถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆ มันก็คือการทำมัมมี่ต้นไม้นั่นแหละค่ะ
มัมมี่ต้นไม้ ฟังดูน่าสนใจมาก ทำไปเพื่ออะไรครับ ในเมื่อเราก็มีภาพวาด มีข้อมูลบันทึกไว้หมดแล้ว
เพื่อสิ่งที่เราเรียกว่าหลักฐานอ้างอิงที่ตรวจสอบย้อนกลับได้ หรือ voucher specimen ค่ะ
Voucher Specimen
คือภาพวาดหรือข้อมูลที่จดบันทึกอาจมีข้อผิดพลาดได้ แต่ตัวอย่างพรรณไม้แห้งที่เก็บไว้อย่างถูกวิธี มันคือหลักฐานทางกายภาพที่คงอยู่ไปอีก ห้าสิบ ปีหรือร้อยปีข้างหน้าเลยนะ
โห นานขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ นักวิทยาศาสตร์รุ่นหลังสามารถนำตัวอย่างนี้ไปสกัด ดี เอ็น เอ หรือตรวจสอบลักษณะทางสันฐานวิทยาซ้ำได้เสมอ มันคือการสร้างหลักประกันว่าข้อมูลที่เราทำนั้นถูกต้องและเชื่อถือได้จริง ๆ ซึ่งขั้นตอนการทำก็พิถีพิถันมาก ตั้งแต่การเก็บตัวอย่างให้มีองค์ประกอบครบทั้งใบ ดอกผล การนำมาอัดให้แบนโดยจัดวางให้สวยงามเห็นทั้งหน้าใบหลังใบ การอบให้แห้งสนิทเพื่อป้องกันเชื้อรา และสุดท้ายคือการเย็บติดกระดาษมาตรฐานอย่างถูกวิธีค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้นักเรียนนักสืบของเรามีข้อมูลเต็มมือเลย ทั้งภาพวาด บันทึก ตัวอย่างมัมมี่ แต่ผมเห็นปัญหาใหญ่ที่รออยู่ข้างหน้าเลยครับ เป็นปัญหาคลาสสิกของทุกโรงเรียนเลยก็ว่าได้
อะไรเหรอคะ
คือรุ่นพี่ทำข้อมูลไว้ดีมาก พอเรียนจบข้อมูลทั้งหมดก็หายไปพร้อมกับตัวรุ่นพี่
ใช่เลยค่ะ
กลายเป็นว่าต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ทุกปี โครงการนี้มีวิธีรับมือกับความท้าทายนี้ยังไงครับ
คุณมองเห็นจุดเปราะบางที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ และนั่นคือเหตุผลที่องค์ประกอบที่ สี่ การจัดทำระบบฐานข้อมูล ถึงได้เกิดขึ้นมา เพื่อแก้ปัญหานี้โดยตรงเลย มันคือกระบวนการเปลี่ยนข้อมูลดิบที่กระจัดกระจายอยู่ตามสมุดบันทึก หรือแผ่นกระดาษ ให้กลายเป็นมรดกของโรงเรียนที่ยั่งยืนและส่งต่อได้
แล้วขั้นตอนการเปลี่ยนข้อมูลให้เป็นมรดกนี้มันทำยังไงน้องครับ
เริ่มจากการนำข้อมูลทั้งหมดจากองค์ประกอบที่ สาม มาจัดหมวดหมู่ตามรหัสพันไม้ที่เรากำหนดไว้ตั้งแต่แรกก่อนค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการค้นหา จากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนการลงทะเบียน มีการจัดทำสมุดทะเบียนพันไม้ขึ้นมา ซึ่งดิฉันชอบการเปรียบเทียบที่ว่ามันเหมือนบัญชีธนาคารของธรรมชาติเลยนะคะ
บัญชีธนาคารของธรรมชาติ
ค่ะ คือมีข้อมูลทุกอย่างของต้นไม้ต้นนั้นบันทึกไว้ในที่เดียว แล้วก็นำข้อมูลทั้งหมดนี้คีย์ลงคอมพิวเตอร์เพื่อสร้างเป็นฐานข้อมูลดิจิทัลควบคู่กันไป และส่วนสุดท้ายที่สำคัญมากคือการทำสื่อเผยแพร่
การทำสื่อเผยแพร่ หมายถึงการเอาข้อมูลไปทำอะไรต่อครับ
คือการแปลงข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่อาจจะดูซับซ้อน ให้อยู่ในรูปแบบที่คนทั่วไปเข้าถึงและเข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะ
อ๋อ อย่างเช่น
ตัวอย่างที่เห็นภาพชัดที่สุดคือ การทำ คิว อาร์ code ไปติดไว้ที่ต้นไม้ เพราะใครเดินผ่านไปมาสงสัยก็หยิบมือถือขึ้นมาสแกนดูข้อมูลทั้งหมดได้เลย
อ๋อ ครับครับ
หรืออาจจะรวบรวมทำเป็นหนังสืออีบุ๊กพันไม้ในโรงเรียน หรือทำเป็นเว็บไซต์ของโครงการไปเลยก็ได้ ซึ่งเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีอย่าง Google Drive ก็เข้ามามีบทบาทสำคัญมากในการเก็บไฟล์สแกนหรือรูปถ่ายความละเอียดสูงไว้บนคลาวด์
ทำให้ข้อมูลไม่หายไปไหน
ใช่ค่ะ ทำให้ข้อมูลไม่สูญหายไปกับฮาร์ดดิสก์ที่อาจจะพังได้
แต่ไม่ว่าจะใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยแค่ไหน สิ่งที่ยังคงเป็นหัวใจสำคัญที่สุดก็ยังเป็น รหัสพันไม้กับชื่อวิทยาศาสตร์ที่ต้องแม่นยำเสมอใช่ไหมครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ
เพราะมันคือ keyword ในการเชื่อมโยงข้อมูลทั้งหมดเข้าด้วยกัน
ถูกต้องค่ะ เพราะเป้าหมายสูงสุดขององค์ประกอบนี้คือการสร้างความต่อเนื่องของงานวิจัย ให้คนรุ่นหลัง ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนรุ่นน้อง ครูที่ย้ายมาใหม่ หรือแม้แต่คนในชุมชน สามารถเข้ามาสืบค้นและต่อยอดองค์ความรู้เหล่านี้ได้ตลอดไป มันคือการเปลี่ยนความพยายามของนักเรียนรุ่นหนึ่งให้กลายเป็นสมบัติที่ล้ำค่าของโรงเรียนอย่างแท้จริงค่ะ
เดินทางกันมา สี่ องค์ประกอบแล้ว ตอนนี้เรามีสวนพฤกษศาสตร์ที่มีข้อมูลครบถ้วน มีระบบฐานข้อมูลที่แข็งแกร่ง มันเหมือนเราสร้างห้องเรียนธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบขึ้นมาแล้ว
อืม
คำถามต่อไปคือ แล้วเราจะใช้ห้องเรียนนี้ยังไง นี่คงเป็นที่มาของสถานีสุดท้าย องค์ประกอบที่ ห้า การนำไปใช้ประโยชน์เสียนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าองค์ประกอบ หนึ่งถึงสี่ คือการสร้างคลังความรู้ องค์ประกอบที่ ห้า ก็คือ การเปิดประตูคลังแล้วหยิบความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในทุกมิติ
เป็นส่วนที่น่าจะสนุกที่สุดเลย
ซึ่งนี่เป็นส่วนที่สนุกและสร้างสรรค์ที่สุดเลยก็ว่าได้ค่ะ
ในข้อมูลมีตัวอย่างที่น่าทึ่งมากเลยครับ คือการบูรณาการความรู้จากสวนพฤกษศาสตร์ เข้ากับวิชาต่างๆ ที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกันเลย ได้อย่างแนบเนียนมาก
ค่ะ
เช่น วิชาคณิตศาสตร์ ก็ให้นักเรียนไปคำนวณความสูงของต้นไม้ โดยใช้หลักการของสามเหลี่ยมคล้าย จากการวัดเงาของต้นไม้กับเงาของตัวเอง
ใช่ค่ะ หรือวิชาภาษาไทยก็อาจจะให้ไปแต่งกลอนสุภาพ หรือคำประพันธ์เกี่ยวกับต้นไม้ที่ตัวเองเป็นคนดูแล
ครับ
วิชาศิลปะก็ให้ทำ Eco Printing หรือการพิมพ์ลายใบไม้ลงบนผืนผ้า ซึ่งต้องใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาช่วย ว่าใบไม้ชนิดไหนให้สีอะไร
โอ้โห หรือวิชาสังคมศึกษา ก็ไปศึกษาประวัติศาสตร์ของชุมชน ผ่านพืชพันธุ์ท้องถิ่น ว่าในอดีต คนแถวนี้ใช้ประโยชน์จากต้นไม้นี้อย่างไร
แล้วมันก็ไม่ได้หยุดแค่ในห้องเรียนใช่ไหมครับ มันยังสามารถต่อยอดไปสู่การสร้างนวัตกรรมได้ด้วย
แน่นอนค่ะ
อย่างการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากพืชที่ศึกษามาเช่น ทำสบู่สมุนไพรจากว่านหางจระเข้ที่ปลูกเอง หรือทำชาดอกอัญชันที่เก็บจากในสวนของโรงเรียน ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ เพราะมันคือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์จากการสอนหรือ teaching ไปสู่การสร้างประสบการณ์หรือ experience based learning อย่างแท้จริง
อืม
ลองนึกภาพตามนะคะว่า เมื่อนักเรียนได้ลงมือทำทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบ ตั้งแต่การปลูก การศึกษาข้อมูล จนกระทั่งได้แปรรูปออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่จับต้องได้
ครับ
เช่น ได้กินขนมที่ทำจากผลผลิตที่เขาดูแลมากับมือ ความรู้สึกรัก ความผูกพัน และความเข้าใจในคุณค่าของธรรมชาติ มันจะซึมลึกเข้าไปในตัวตนของเขาโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องมีใครมาคอยพร่ำสอนเลยค่ะ
พูดง่ายๆก็คือ องค์ประกอบนี้ทำให้งานสวนพฤกษศาสตร์มันกินได้และจับต้องได้จริงๆ
ใช่เลย
มันเปลี่ยนความรู้ที่เคยอยู่แค่บนหน้ากระดาษ ให้กลายเป็นทักษะชีวิตที่ติดตัวนักเรียนไปตลอดเลย
คุณสรุปได้เห็นภาพมากค่ะ มันคือการทำให้เห็นว่าความรู้ทางพฤกษศาสตร์ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นเรื่องที่อยู่ในจานข้าว ในสบู่ที่เราใช้ ในเสื้อผ้าที่เราสวมใส่ มันอยู่รอบตัวเราตลอดเวลา
การเดินทางผ่าน ห้า องค์ประกอบนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับว่า โครงการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนอพสธเป็นอะไรที่มากกว่าแค่การทำสวนให้สวยงามจริงๆ
อืม
มันคือกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่ครบวงจร ตั้งแต่การตั้งคำถาม การสืบค้น การจัดการข้อมูล ไปจนถึงการสร้างคุณค่าที่จับต้องได้
ใช่ค่ะ และถ้าจะให้สรุปแก่นแท้ของโครงการทั้งหมดที่ดิฉันประทับใจที่สุด มันคือปรัชญาที่ว่า งานนี้ไม่ใช่การทำเพื่อรอการตรวจประเมินจากหน่วยงานภายนอก
ครับ
แต่เป้าหมายที่แท้จริงคือ การสร้างคนให้รู้จักรัก รู้จักหวงแหน และเห็นคุณค่าของทรัพยากรบนแผ่นดินเกิดของตัวเอง ภารกิจของโครงการนี้จะถือว่าสำเร็จอย่างแท้จริง ก็ต่อเมื่อนักเรียนคนหนึ่ง มองต้นไม้แล้วไม่ได้เห็นแค่ใบไม้สีเขียว แต่เขาสามารถมองทะลุเข้าไปเห็นชีวิต เห็นเรื่องราวและเห็นคุณค่าที่ซ่อนอยู่ในนั้นได้อย่างลึกซึ้ง
เป็นบทสรุปที่ทรงพลังมากครับ และก็คงเป็นไอเดียที่ดีสำหรับเราทุกคน วันนี้ลองเลือกต้นไม้ใกล้ตัวมาหนึ่งต้นสิครับ อาจจะเป็นต้นไม้ในบ้าน ที่ทำงาน หรือริมถนนที่เราเดินผ่านทุกวัน แล้วลองหยุดจ้องมองมันดูสักพัก แล้วลองถามตัวเองดูว่า มีความลับอะไรบ้างที่ต้นไม้ต้นนั้นยังไม่ได้บอกใคร